เขาก็แจ้งมาว่าเฮ้ยมีงูมีงูก็ให้ไปไปจับงูก็เลยคิดว่าแบบอ่ะมีงูแค่ตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านของเขาด้วยแม่สายมันจะเป็นที่แบบภูเขาบ้างอะไรบ้างอ่ะ
อืมอืม อ่า
แล้วภูเขานั้นเป็นภูเขาหินมันก็จะมีต้นไม้นิดๆหน่อยๆกับหญ้ารกๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นเห็นเห็นท่อนเหล็กอันนี้ไหมครับผมที่ที่มันเป็นตรงสามเหลี่ยมอะ
อ่า อ่าอ่าอ่านึกออกค่ะ
ที่มันเป็นตรงดามนะมันมันก็มีใต้หลังคาของบ้านเขาแหละ
อ่า
แล้วมันก็มีงูอยู่ในนั้น ซึ่งเราเรายืนอยู่ด้านล่างเรามองขึ้นไปมันจะปิดไว้แล้วงูก็จะอยู่ด้านในเราไม่เห็น
อ๋ออ๋อไม่เห็นไม่เห็นตอนแรก
อ่า
แล้วมันก็มีหางแค่พาดออกมา
ไม่เห็น อ่า
อุ้ย
เราก็เข้าใจแล้วว่ามีงูตัวเดียว
อ่าเป็นงูพันธุ์นี้
อ่ามีงูตัวนี้อยู่ข้างบนตรงนั้น
อ่า ใช่ใช่ใช่ก็
เออ
นะ
ค่อยว่าเป็นงูเขียวมันหาง
อ่า
งูหางมะพร้าว
สีเขียวมันพาดออกมาเอาบันไดนะปีนขึ้นไปแล้วเอาไม้จับงูนะแทงแทงดูก่อน
อ่า
อ่า
แทงเสร็จปุ๊บสักแป๊บหางพาดออกมาอีกตัวแบบเฮ้ยทำไมไม่มีงูเพิ่มวะอย่าง
เชี่ย
อ่าสองละสองละ
เงี้ย ใช่สักแป๊บแม่งแบบเหมือนหลังจากที่แทงไปแป๊บนึงอ่ะสักประมาณ
คอ
สองสาม วิอ่ะเหมือนวงแตกแม่งงูแบบพาดพาดเต็มเลยแล้วก็เริ่มตกลงมาแล้วเริ่มมันแบบ